สวัสดีครับ อยากมารีวิว หมอนยางพาราที่เพิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> ครับยี่ห้อ กรีน ลาเท็กซ์ นะครับ ก็เขาเคลมว่าเคลมว่าอะไรหนึ่งผ่านการทดสอบจากศูนย์บริการและวิจัยไร้ฝุ่นศิริราช ยับยั้งและป้องกันเชื้อรา แบคทีเรีย ป้องกันไรฝุ่น ระบายอากาศได้ดี รองรับศีรษะและลำคอได้ดีนะครับ ว้าว เราลองแกะกัน ความนุ่มปึ๊บปึ๊บมันเป็นแบบนุ่มแล้วเด้งคืนอ่ะอ่าเดี๋ยวลองแกะอีกก่อน นี่ใหม่เลย ส่วนราคาผมได้ราคาตอนมันเป็นลดรางสต็อกนะ ก็คิดว่าจะถูกมาก แต่ว่าทุกคนไม่รู้ราคาจะได้เท่าไหร่นะ ชุบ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 อือฮึชูชูนะนี่ครับแบบนี้เลย นี่ตรงตรงนี้มันจะแบบนี้ แล้วก็เหมือนความเอ่อความอะไรนะ ความหนาเดี๋ยวดิมันจะมีตรงแคบกว่ากับกว้างกว่าเห็นไหมนะครับอย่างนี้ ใช่แบบนี้เลย ครับเดี๋ยวผมลองเอาหมอนเก่ามาคือหมอนเก่าผมมันเริ่มแฟบแล้วก็เลย อยากได้หมอนใหม่ <laughs> โอเคโอเคครับใส่เออน่าจะนุ่มนะสูว่าการนอนมันสำคัญอืมแต่มันแต่มันมีกลิ่นยางพารา <laughs> เออ ต้องตากหรืออะไรก่อนไหมหรือไง โอเคครับ เย่เออใส่กับปลอกหมอนธรรมดาได้นะครับ อืม ขนาดทั่วๆไปอะอ่ะโอเค ประมาณนี้โอเค ได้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 ครับแค่นี้แหละ เออ อย่าลืมนะ ยี่ห้อ ยี่ห้อ Green Latex นะฮะ มีเครื่องหมายต่างๆมากมายเลย เออ โอเค